ครับเรื่องกัญชาเนี่ยก็เป็นประเด็นสำคัญที่ถูกอภิปรายเมื่อวานนี้นอกจากคุณสุทินคลังแสงแล้วนะครับมีสส จากพรรคก้าวไกลนะครับนายแพทย์วายโยอัศวะรุ่งเรืองเป็นสสบัญชีรายชื่อก็ลุกขึ้นอภิปรายในประเด็นนี้เช่นกันนะครับในส่วนของนายแพทย์วายโยเนี่ยเน้นไปที่ ปัญหาของช่องโหว่ของกฎหมายในระหว่างที่ ร่างพระราชบัญญัติกัญชากัญชงเนี่ยนะครับยังอยู่ในสภาและยังไม่มีผลบังคับใช้นะครับคุณหมอวายโยก็ได้พูดถึงว่ามันมีช่องโหว่ต่างๆและทำให้เกิดผลเสียที่น่าเป็นห่วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเด็กและเยาวชนนะโดยมีการอ้างอิงผลการศึกษาว่าเมื่อเด็กโดนกัญชาเข้าไปเนี่ยจะมี ปัญหาและมีพฤติกรรมที่ผิดเพี้ยนไม่กลับคืนนะครับเมื่อเด็กโดนพิษเหล่านี้แล้วไม่สามารถย้อนกลับคืนมาได้นะรวมถึงยืนยันด้วยว่าไม่ได้คัดค้านการใช้กัญชาทางการแพทย์แต่หลังจากที่นายอนุทินเข้ามาประกาศออก มีการปลดล็อกทุกส่วนของกัญชาออกจากยาเสพติดยกเว้นสารสกัด ที เอช ซี ที่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่ยังเป็นยาเสพติดอยู่ในขณะที่พรบกัญชากัญชงยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาเนี่ย ต้องยอมรับว่าวันที่ เก้า เมษายนที่ประกาศกระทรวงสาธารณสุขในผลบังคับใช้ทำให้เกิดสูญญากาศแล้วก็มีปัญหาหลายอย่างตามมานะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงนายแพทย์วายโยอัศวะรุ่งเรืองนะครับจากพรรคก้าวไกล
ถัดไปครับ โอเคแหละ ท่านอนุทินเนี่ยท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็บอกตลอดว่าเฮ้ยให้ใช้กัญชาทางการแพทย์เท่านั้นโดยเฉพาะเมื่อหลังจากปลดล็อกเนี่ยนะครับแล้วกลายเป็นกัญชาเสรีเนี่ยท่านก็ยิ่งเรียกว่าอะไร ขึงขังมากขึ้นนะครับว่าเฮ้ยกัญชาเนี่ยเอามาใช้เพื่อการแพทย์เท่านั้นนะอย่าเอาไปใช้มั่วๆผมไม่เคยสนับสนุนให้การเอาไปใช้มั่วๆนะครับและคลิปที่คุณหมอเปิดเนี่ยคลิปที่ท่านสุทินเนี่ยขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านเนี่ยเปิดเนี่ยนะครับมันเป็นตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาเป็นรัฐมนตรีแล้ว มันคนละ เซตความคิดกันนะครับ ถัดไปครับ แต่ว่า วันที่สิบหกมิถุนายนครับท่านรัฐมนตรีก็ยังไปโชว์กินส้มตำใส่ใบกัญชาสองใบอยู่เลยฮะ เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขครับซึ่งผมถามว่าไอ้สูตรตำรับยาส้มตำใส่กัญชาสองใบเนี่ยมันตำรับไหนฮะ แล้วมันรักษาโรคอะไรได้บ้างครับ ถัดไปครับ แล้วไอ้ไก่ย่างไม้มะดันกันกับหมูยอกันและลาบกันเหล่านี้เนี่ยครับมันตำรับ แพทย์แผนอะไรครับเนี่ย ถัดไปครับ เนี่ยฮะคือ เอ่อเอากัญชามากินใส่ อาหารนะครับมันไม่ได้เป็นเพื่อการแพทย์อะท่านประธานเนื่องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะต้อง ถามท่านจริงๆว่าสรุปแล้ว ท่านจะทำเพื่อการแพทย์จริงๆหรือเปล่า เพราะว่าสิ่งที่ท่านพูดกับสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับ